สนับสนุนโดยท็อปคอนเกษตรแม่นยำเกษตรอัจฉริยะ สวัสดีครับเกษตรไทยนิชิยูโกวันนี้เรามากันที่ตลาดไทนะครับเพื่อมาในงานแถลงข่าว ในความร่วมมือของกรมประมงกรมการค้าภายในและตลาดไท ซึ่งจับมือร่วมกันเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำนายมีศักดิ์ภักดีคงอธิบดีกรมประมง ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยให้เกษตรกรมาขายกุ้งโดยตรงแก่ผู้บริโภคโดยร่วมการแถลงข่าวการเปิดตลาดประมงปลอดภัย GAP เพื่อให้เกษตรกรไทยปลอดภัยถึงผู้บริโภคในยุคโควิด -19 ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ได้รับผลกระทบโดยเปิดพื้นที่จำหน่ายผลผลิตอาทิกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวเวนาไมและปลากระพงขาวนับเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการกระจายสินค้าสัตว์น้ำให้แก่เกษตรกร ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยในอนาคตคาดหวัง ที่จะผลักดันให้ตลาดประมงปลอดภัย GAP เป็นศูนย์กลางส่งสินค้าสัตว์น้ำแห่งใหม่เพื่อกระจายสู่ผู้บริโภคทั่วทั้งประเทศต่อไป
กรมประมงโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ร่วมกับตลาดไทและก็พี่น้องเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรต่างๆนะครับ มาแถลงข่าวเพื่อจะมีการเปิดตลาด ประมงปลอดภัยในระดับ GAP นะครับซึ่งจะมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนจะมาเป็นประธานในการเปิดตลาดในวันที่ 20 มกราคม 2564 นี้นะครับในช่วงเวลาประมาณสัก 8:30 น.นะครับก็เชื่อมั่นว่าตลาดแห่งนี้จะเป็นตลาดอีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นโอกาสให้กับพี่น้องเกษตรกรสามารถไปถึงผู้บริโภคได้อย่างมั่นใจในตัวสินค้านะครับภายใต้กระบวนการในการบรรจัการที่มีมาตรฐาน เน้นก็คือราคายุติธรรมนะครับคือเป็นการซื้อขายระหว่างเกษตรกรไปถึงผู้บริโภคโดยตรงเลยนะครับ ต้องขอบคุณทางตลาดไทนะครับที่ให้โอกาสกับพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็กระทรวงพาณิชย์ที่ร่วมกันขับเคลื่อนตามนโยบายก็คือ เกษตรผลิต พาณิชย์ตลาดนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกแห่งหนึ่ง เป็นตลาดอีกแห่งหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญและเชื่อว่าตลาดทองแห่งนี้โดยเฉพาะตลาดไทที่ให้โอกาสเนี่ยจะเป็นโอกาสทองให้กับพี่น้องเกษตรกร และจะเป็นโอกาสที่ดีให้กับผู้บริโภคที่สามารถบริโภคอาหารที่มีความปลอดภัยสูงนะครับและก็เชื่อมั่นว่า กระบวนการต่างๆในการจับในการเลี้ยง ในการขนส่ง ในการจำหน่ายเนี่ยเรามีมาตรฐาน และก็เป็นไปตามสุขอนามัยทั้งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมง ของกระทรวงสาธารณสุขของกระทรวงพาณิชย์นะครับก็อยากจะนำเรียนทางสื่อมวลชนนะครับฝากประชาสัมพันธ์ว่าตลาดไทแห่งนี้จะเป็นตลาดประมงปลอดภัยระดับ GAP
ตลาดไทยนี่เป็นตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรอยู่แล้วนะครับมีทั้งพืชผักผลไม้แล้วก็ในส่วนของ เนื้อสัตว์รวมทั้งประมงอยู่ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ได้ไปหารือกับท่านอธิบดีกรมประมงว่าเอ๊ะในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้เนี่ยเราจะมีวิธีช่วยเหลือ เกษตรกรยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นศูนย์กลางค้าส่งของสินค้าเกษตรหรือเป็นแหล่งอาหารนะครับผมมั่นใจว่าเนื่องจากตลาดไทยเนี่ยมีรถเข้ามาวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 20,000 คันที่มาซื้อของและส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการร้านอาหาร ถ้าเขามาซื้อ ผักเขามาซื้อ มะนาวเขามาซื้อพริกขี้หนู เขาก็ต้องซื้อประมงด้วยเขาก็ต้องซื้อปศุสัตว์ด้วย เราเป็นแหล่งศูนย์อาหารค้าส่งที่ครบวงจร ในช่วง 3 เดือนแรกคือ 20 มกราเนี่ยไปถึง 20 เมษาเนี่ยเราให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้ามาขายฟรี 3 เดือนนะครับ เพื่อจะได้เนื่องจากค่าใช้จ่ายทุกคนก็มีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราให้เขามาขายฟรี 3 เดือนเนี่ยมันเหมือนเป็นการให้ช่วยเขาไปในตัวด้วยนะครับว่าเขามาแล้วเนี่ยเขาไม่มีต้นทุนครับ
ตลาดไทยจะเป็นศูนย์รวมสินค้าสัตว์น้ำปลอดภัย GAP บนเนื้อที่ 7,750 ตารางเมตร และยินดีให้เกษตรกรนำสินค้ามาจำหน่ายเป็นเวลา 3 เดือน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม จนถึง 20 เมษายน 2564 ทางรายการเกษตรไทยนิชิยูโกก็ต้องขอขอบคุณทางกรมประมงนะครับที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้ กลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยูโกได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณัฐูขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยท็อปคอนเกษตรแม่นยำเกษตรอัจฉริยะ